Pond5.com. Pond5.com. Pond5.com.
สิงหานครจัดอบรมเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสิงหานคร ผู้ปกครองควรใกล้ชิดลูกหลานแก้ปัญหาติดเน็ตติดเกมช่วงปิดเทอม สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับช่วงรั้วข่าว 97 ทางไทยทีวี 97 ออกอากาศผ่าน www.thaitv97.com และ FM 97.0 MHz ค่ะ ดิฉันโซเฟียนาหายิมาเดง เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะสิงหานครจัดอบรมเชิงสมานฉันท์ในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีพร้อมสมาชิกเทศบาลเมืองสิงหานครวันนี้ 11 มีนาคม 2557 ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสิงหานคร ชั้น 2 ศาลาประชาคมอำเภอเมืองสิงหานคร ร่วมกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง จัดอบรมโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ การเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสิงหานคร เนื่องจากสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองสิงหานคร อำเภอสิงหานคร จังหวัดสงขลา ได้ครบวาระการดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2557 คณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลา ได้พิจารณาเห็นชอบกำหนดให้มีการจัดการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีเมืองสิงหานคร ในวันเสาร์ที่ 6 เมษายน 2557 โครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ถือว่าเป็นระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ว่าด้วยการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ พ.ศ. 2550 กำหนดให้เมื่อมีเหตุที่จะต้องจัดให้มีการเลือกตั้งและได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นแล้วให้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชิญผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้สนับสนุนผู้สมัครบุคคลและผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเลือกตั้งเพื่อให้ความรู้สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับการเลือกตั้งท้องถิ่นโดยให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายระเบียบบทบาทของคณะกรรมการการเลือกตั้งทุกระดับสร้างการยอมรับในเรื่องรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยและการรู้รักสามัคคีเพื่อรักษาความเป็นมิตรเป็นเพื่อนบ้านและความเป็นญาติพี่น้องในท้องถิ่นทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์มุ่งหวังจะสร้างจิตสำนึกที่ดีของผู้สมัครไม่ให้กระทำผิดกฎหมายและสร้างความรักความสามัคคีของผู้เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทุกฝ่ายให้เป็นไปในแนวทางที่สร้างสรรค์และก่อให้เกิดประโยชน์ต่อชุมชนท้องถิ่นโดยตรงทั้งนี้ในการจัดอบรมมีการบรรยายพิเศษเกี่ยวกับกฎหมายการเลือกตั้งข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้งในการหาเสียงโดยมีเหล่ากกต.และเจ้าหน้าที่กกต.จังหวัดสงขลาเป็นผู้ให้ความรู้โดยตรงซึ่งกำหนดวันเลือกตั้งและจัดให้มีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 6 เมษายน 2557 จึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเทศบาลเมืองสิงหานครไปร่วมกันเลือกตั้งคนดีเข้ามาพัฒนาเมืองสิงหานครต่อไป ต่อกันด้วยสกู๊ปข่าวค่ะผู้ปกครองควรใกล้ชิดลูกหลานแก้ปัญหาติดเน็ตติดเกมในช่วงปิดเทอมต้องยอมรับว่าปัญหาเด็กและเยาวชนไทยติดอินเทอร์เน็ตและเกมเป็นเรื่องที่หลายฝ่ายทั้งภาครัฐและนักวิชาการรวมไปถึงเครือข่ายผู้ปกครองพยายามแก้ไขปัญหากันมาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่มีข่าวเกี่ยวกับภัยจากสื่อออนไลน์หรืออาชญากรรมอื่นๆใช้ความรุนแรงถูกนำเสนอตามสื่อต่างๆไม่เว้นแต่ละวันอาทิการใช้เว็บไซต์ต่างๆในการล่อลวงเด็กและวัยรุ่นชายหญิงไปล่วงละเมิดทางเพศหรือข่มขืนกระทำชำเราแล้วถ่ายรูปไปแบล็กเมย์เหยื่อผู้เคราะห์ร้ายการเปิดเว็บไซต์เพื่อการขายยาเสพติดยาทำแท้งการพนันและการโพสต์รูปภาพลามกอนาจารหรือคลิปหลุดต่างๆโดยเฉพาะในช่วงที่เด็กๆกำลังปิดเทอมปิดภาคเรียนอยู่ในขณะนี้ก็มีเสียงจากมูลนิธิกระจกเงาเตือนว่าภัยสังคมที่มาจากอินเทอร์เน็ตถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ต่อเด็กในช่วงปิดเทอมซึ่งนอกจากกรณีเด็กถูกล่อลวงแล้วก็รวมถึงกรณีเด็กติดเกมซึ่งผลลบที่อาจตามมาเรื่องหนึ่งก็คือเด็กหายไปจากบ้านโดยเฉพาะในช่วงเดือนมกราคมไปจนถึงเดือนมีนาคม 2557 ทางมูลนิธิกระจกเงาได้รับแจ้งเหตุเด็กหายแล้วกว่า 3-40 รายต่อเดือนทั่วประเทศในทุกๆสาเหตุซึ่งสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในตอนนี้คือการเตือนภัยในกลุ่มเสี่ยงที่เป็นเด็กอายุระหว่าง 12-18 ปีเพื่อให้เท่าทันและหาทางแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีจากปัญหาเหล่านี้กลายมาเป็นความห่วงใยของกระทรวงวัฒนธรรมและศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมควรติดตามเฝ้าระวังปัญหาเยาวชนในช่วงปิดภาคเรียนเกี่ยวกับการติดเกมสื่อลามกให้เข้มข้นขึ้นจากที่มีความเข้มข้นอยู่แล้วรวมทั้งยังขอให้ผู้ปกครองและประชาชนทั่วไปที่พบเห็นปัญหาเยาวชนได้ร่วมกันเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแสเพื่อไม่ให้เยาวชนไทยมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้องการระมัดระวังในปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับนักเรียนอาทิการล่อลวงต้มตุ๋นผ่านทางอินเทอร์เน็ตโดยให้ทุกคนได้ชี้แจงถึงเล่ห์เหลี่ยมการล่อลวงทางสื่ออินเทอร์เน็ตให้นักเรียนได้รับทราบและแนะแนวทางป้องกันให้กับนักเรียนเพราะขณะนี้โรงเรียนส่วนมากมีการเรียนการสอนวิชาคอมพิวเตอร์การรับส่งอีเมลโดยหากนักเรียนใช้ไปในทางที่ไม่ถูกต้องอาจเป็นภัยแก่ตัวเองทั้งชีวิตและทรัพย์สินทางมูลนิธิกระจกเงาได้อธิบายถึงปัญหาภัยออนไลน์ในช่วงปิดเทอมว่าช่วงปิดเทอมใหญ่ฤดูร้อนเป็นเวลาที่เด็กและเยาวชนมีโอกาสหายออกไปจากบ้านได้เนื่องจากมีเวลาอยู่กับคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเป็นเวลานานแต่ส่วนมากจะหนีไปอยู่ที่ร้านเกมไม่กลับบ้านจนกว่าเงินจะหมดซึ่งในขณะนี้เท่าที่สำรวจมีเด็กหายเป็นระยะระยะโดยเฉลี่ยได้ถึง 3-40 รายโดยรวมจากทุกปัญหาที่สามารถทำให้เด็กหายในช่วงปิดเทอมส่วนปัญหาการล่อลวงผ่านโปรแกรมแชทหรือเว็บไซต์ต่างๆส่วนมากจะเป็นการตามไปกับเพื่อนๆมากกว่าการถูกล่อลวงไปข่มขืนแต่บางรายก็หายออกจากบ้านแบบเต็มใจไปกับผู้ชายมากหน้าหลายตาซึ่งผู้ปกครองควรให้การดูแลบุตรหลานในช่วงปิดเทอมเพื่อให้เด็กและเยาวชนปลอดภัยจากการถูกล่อลวงหรือหายออกไปจากบ้านโดยทีมวิจัยคณะวิทยาการสื่อสารมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีได้สำรวจพฤติกรรมการเล่นเกมของเยาวชนและการให้บริการของร้านเกมเพื่อนำข้อมูลมาวางแผนจัดกิจกรรมสร้างความตระหนักถึงปัญหาการติดเกมระบุต้องเร่งให้ความรู้ผู้ปกครองเท่าทันปัญหาให้มากที่สุด สำหรับวันนี้ช่วงรั้วข่าว 97 ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ผ่าน www.thaitv97.com และ FM 97.0 MHz ค่ะ ดิฉันและทีมข่าวไทยทีวี 97 ต้องขอลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังกันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
On5.com. On5.com. On5.com.